<laughs> ระวังยางมันเข่าตาได้ล่ะ อึ๊บ อึ๊บโอ้ย ฮะ เอา <laughs> ได้ยังเลยนี่
ฮะ
ในกระต่าย
ตา
เออผู้เนาะยันว่าดากนี่คือน้ำเหมือนบ่
แม่น
เออ เออน้ำมวนเนาะ <laughs> เนาะเออจะแก่หีดโดยขาสัตว์ได้เนาะขาควายขางัววอเนาะอย่างนี้ เออแก่หีดแก่ข้องเนาะตามความเสื่อในแต่ละท้องถิ่นเนาะ เอาสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้มีโอกาส เลาะลินเลาะชมแถวเทศอ่าเขตชนบทเมืองดักจึงเด้อเนาะ มีโอกาสเข้ามาในหมู่บ้านเขตชนบทเนาะ โอ้เส้นทางก็ค่อนข้างคักอยู่เลยเนาะแต่ว่าอากาศบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนี่โอ้ดีหลายอากาศเย็นคักเนาะ อากาศเย็นส่วนหลายอาชีพเพิ่นแถวนี้ก็ นี่แหละปลูกกาแฟ เนาะ ปลูกกาแฟแล้วก็ เฮ็ดไร่นะเนาะเฮ็ดไร่ปลูกข้าวอ้าว แต่ว่าหน้านี่ค่อนข้างมีหน่อยอยู่ สบายดีพ่อเฒ่า <laughs> เฮ็ดหยัง <laughs> เนาะ เออ เนาะแต่ละท้องถิ่นนี่ก็ถึงว่าจะอยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงแต่ว่าภาษาก็บ่คือกันได้เนาะเออ นี่เนาะ แถวบ้านนี่ เนาะเข้ามานี่จะมีหมู่บ้านเดียวเลยแหละ อ้าวิวธรรมศาสตร์คักอหลีบ้านเพิ่นเนาะ วิวงามเนาะวิวงามเออ น้องชายนี่อยู่เฮือนเนาะผู้บ่าวเด้อนี่ <laughs> นี่ พ่อเฒ่าเนาะทำความสะอาดเดินเฮือนแหละเอออันนี้แม่นเหล้าเข่าเนาะพ่อเนาะ เออเหล้าเข่าหรือสางเก็บเข่าอะไรนี่เออ เนาะเออห้องน้ำนี่ก็มีเบิดละเนาะเออเฮือน อันนี้โรงเรียนโอ้หลังบักใหญ่เลยเนาะ น่าจะเป็นโครงการเพิ่นสร้างให้ได้เนาะเออ เนาะบ้านเฮานี่มีประมาณจักครอบครัวพอ
สามสิบหลังคาเรือน
เออสามสิบหลังคาเฮือนเนาะ
ครอบครัวมันหลายกว่า
น่า เนาะ
เจ็ดสิบ
เออแต่ว่าคนในหมู่บ้านนี่ก็หลายบ่
เออหลาย
ฮอดบ่ร้อย จำนวนประชากรนี่
กว่า สามร้อย
เออประมาณสามร้อยเนาะ
เออประมาณสามร้อยปลาย
เออบ้านน้อยๆแต่คนหลายเนาะ
อืม
<laughs> เออไม่เสียหญ้าเนาะ
เออ
เป็นหยังคือเสียแล้วนี่นะ
เสีย
เนาะ
อืม
มันอย่ามันหกเนาะ
หกเรือน
เออ ปลูกกาแฟหลายบ่พอ
บ่
เนาะ ปลูกสายพันธุ์หยังกาแฟนี่ปลูกสายพันธุ์หยัง
หายังบ่ บ่ปลูกนะลูกเอ้ยนี่แต่ปลูกแต่ปอนนี่นี่
เอ
ยังบ่ทันปลูก
อ มีแต่คนอื่นปลูกเนาะ
เออบ้านตะดุงนี่ปลูกแล้ว
อยู่บ้านเฮานี่บ่ได้ปลูกบ่
บ้านเผานี่บ่ได้ปลูก
นะเออ อ่ะส่วนหลายก็ปลูกมันต้นเนาะ
อืมมันต้นนั่นแหละปลูก
เออยันว่าเคยปลูกแต่ว่าตัดทิ่มเบิด
อืม
<laughs> เนาะเออแนวนั้นเนาะ
เออ
แต่ว่าส่วนหลายคนอยู่บ้านเพิ่นก็ไปไร่ไปสวนเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืม
อยู่นาสวน
อืมเฮาไปเลาะลินเพิ่นบ่ว่าหยังติ
บ่เป็นหยัง
อ่าๆๆเนาะยันว่าคนแปลกหน้ามานี่ห้วย บ่ได้ได้เนาะ <laughs> สิจับจังว่า <laughs> หยอกพอเพิ่นเนาะ เอาเนาะเป็นโอกาสที่ดีที่เฮาได้มาเลาะลินเลาะชมเนาะเบิ่งวิถี ชีวิตชาวบ้านเพิ่นในเขตชนบทเนาะ สบายดีปากันแล้วมาแต่ไห้เนาะเออมาแต่ไห้แต่สวน ไปตะม่วนได้ไปหลายคนมาเนาะ ลูกหลานนี่ก็เห็นแม่มาเลยแม่ใหญ่มาก็แล่นฮับแล้วนี่ เออเนาะ เอาเนาะวิถีชีวิตในแต่ละท้องถิ่นเนาะการทำมาหากินเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้หยังเลยนี่
ฮะ
ในกระต่าย
ตา
เออภาษา
ตาหัน
เออกระต่ายนี่เขาเอิ้นว่าหยังภาษาบ้านเฮา ฮะ
แกให้เอ้ย
นี่กระตานี่อันนี้นี่
สร้าง
สางเออเอิ้นสางเนาะ
เออ เออ
ถ้าภาษากะโดปะโกะนี่จะเอิ้นอาจ้อยนะเออแต่ว่าภาษาตะเลียงเฮานี่อาสางเนาะกะสาง เอาเนาะตอนค่ำตอนแลงและเริ่มลังย่อยมาแต่ไฮ่แต่สวนเนาะเออ เอาเนาะอันนี้แหละวิถีชีวิตในเขตชนบทเนาะเออในแต่ละท้องถิ่นนี่กำลังมา บางคนก็มาทางใต้บางคนก็มาทางเหนืออืมนี่ ส่วนแรงส่วนง่ายได้แซวๆเลย ม่วนเนาะม่วนหลายเป็นกันเองเนาะมีความเป็นกันเองเนาะ เออ เนาะตอนนี้เราก็มีโอกาสแวะเข้ามาอยู่ที่หมู่บ้าน ดากม่วนเนาะดากม่วนเออ แหละเข้ามาในหมู่บ้าน เออเอาน้องลานี่มาแต่ไสนี่นะ สักเครื่องวะ ลูกหรือน้องกันเนี่ย <laughs> คิดว่าลูกเจ้าแม่นี่ เออ น่ะ เอาน้องบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้บ่ได้พักโรงเรียนนำเขาอ่ะ
บ่
เออน้องยังเข้าโรงเรียนอยู่
แม่น
เออเรียนมหยังแล้วล่ะ
มสาม
เออชื่อแนวใดล่ะ
ตาบ้าน
ฮะ
ตาบ้าน
ตาหวานโอ้ย <laughs> ตาหวานคือตาแท้ <laughs> เนาะน่าฮักได้เนาะ เอออายุจักปีแล้วล่ะเจ้า
สิบห้า
เออเรียนฮอดมหยัง
มสาม
เออเนาะน้องตาหวานกำลังเรียนฮอดมสามเด้อ เนาะเออใช้เฮือนเจ้าอยู่ไส ฮะ เฮือนน้องอยู่ไสเฮือนน้องนี่ เออ ไอ้หยังไปเล่นเฮือนเจ้าได้เนาะ บ่เป็นหยังติ
เขาเป็นไง
เออ เนาะเอาเนาะ มาเล่นก็มาพ้อ ผู้สาวชนเผ่าตะเลียงนะสาวน้อยยังเข้าโรงเรียนอยู่น้องลาเพิ่น นี่เออฟันฟืนเนาะอันนี้
ถามว่า
เนาะนี่บ้านเพิ่นนี่ก็ยังงามนะเนาะนี่ยังมีเฮือนแบบวิถีชีวิตชนเผ่าตะเลียงเฮาอยู่นะเนาะแถวนี้เออเนาะนี่เดี๋ยวย่างไปหลินเฮือนน้องสาวเพิ่นก่อนเนาะเอาเนาะโดนๆจึงได้พ้อผู้สาวชนเผ่าตะเลียงเนาะเอาก็เลยติดตามเลยได้มื้อนี้เออมาสักเครื่องเนาะล่ะเนาะเออคือมันสักไกลแท้
บ่มีตู้อีนี่ไปปั่นแห้ง
เออโอ้ไปปั่นตู้เอาได้นี่
แม่น
โอ้ยเนาะเจ้านี่ <laughs> บ่ยอมปั่นมืออีก <laughs> เออบ่แม่นหลังนี้หลังนี้เฮือนเจ้า
แม่น
เอออันนั้นแม่เจ้าอ่ะ
บ่
นี่เป็นกำลังมาแต่ไห้แต่สวนเอ้าไว้แถวอย่างนี่เออเมื่อกี้นี่เฮาพ่อเพิ่นอยู่บ้านดักตะออกหน่อยเนาะมาฮอดพี่เลยโอ้ย่างไว้เนาะโอ้ <laughs> ข่อยละกำลังฮอดเจ้าและฮอดคือกันเนาะเอาเอาเดี๋ยวสิเข้าไปเล่นเฮือนน้องสาวเพิ่นก่อนอ่าเนาะเออแถวนี้เพิ่นอาชีพหลักก็ปลูกกาแฟเนาะอืมอืมสบายดีเออนี่เนาะจะเห็นนั่นนี่แหละเอาบริตาเครื่องมาละบ่ตากเมื่อย <laughs> สิพาไปใส่มานั่งอยู่นี่ก่อนนี่ <laughs> มานั่งลินอยู่นี่ก่อน <laughs> มานั่งลินอยู่นี่ก่อนมาพาไปใส่เออเอาเพื่อนเจ้าอยู่นี่เออ
ประมาณ
เออเออเนาะโอ้เนาะยันว่าดากนี่คือน้ำเหมือนบ่
แม่น
เออเออน้ำม่วนเนาะ <laughs> เนาะเออเอานี่ใช่แหละน้องลาวเพิ่นจะหันน้องวันนี้
ละก้าง
อันลูกลูกสาวเจ้าบ่ลูกลูกสาว
ลูกสาว
เออลูกสาวนี่ก็ลูกสาวเออมาถ่ายบ่เป็นหยังติให้ถ่ายอยู่เนาะ
สิเป็นหยังขายโลด
<laughs> เนาะเอามาถ่ายเทื่อหน้าเทื่อหน้าจังสิมีของฝากของตอนเด้เออนี่แหละเนาะเอาจะเห็นหลายๆบอลเอานี่ใช้แหละน้องมันนะไม่ใช่แหละเนาะเออทางในแหละเป็นนั่นนี่เนาะเออมันเห็ดกระตาลายนะสิดูดกอกก็ได้นี่เออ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 น้องอันนั้นก็ยังเข้าโรงเรียนบ่เออ
ออกแล้ว
เอาแล้ว
ออกแล้ว
แม่น
เตรียมสิเอาผัวเลยติฮะ
จังว่า
เตรียมสิแต่งงานแล้วบ่เลยนะอืม
สิแต่งงานกับหยังเด้บ่มีหยัง
เนาะ
ก็อยู่ในนี้แหละ
อืม อ่า ปกปกตินี่
ตับไทยเปล
<laughs> เอออันนั้นแหละอายเจ้าเนาะ
แม่น
เอออยู่กันจักคนหลายอยู่เฮือนนะ
ประมาณ
แก่ไม่ได้อ่าเบอร์บอนนี่แก
ประมาณเจ็ดคน
เออ
มออ่ะตอนนี้เซตฮึดไอ้นินแก้มยากไอ้บัว
ผู้ผู้หญิงนี่มีแต่เจ้าผู้เดียวแม่นบ่อยู่เฮือนนะ
บ่สามคน
นะ
สามคน
อืม
มีอาจจะ
<laughs> เอาอย่ากวนแม่อย่ากวนแม่
กี่ทึกอ่ะ
เอาเนาะตอนนี้ทุกคนกำลังเบิ่งอยู่ได้เบิ่งวิดีโอเฮาอยู่
จันอีนินอักกันแกก่อนอักบักยาว
เนาะ โดนๆเนาะจังได้มาพ้อเนาะผู้สาวชนเผ่าตะเลียงนะเนาะเออก็เลยมีโอกาสได้ถามน้องแหละเนาะน้องหลาเพิ่นนี่
ก่อนลาวดิ
น้องหลานี่อายุกำลังสิบห้าปีเนาะล่ะเนาะแม่นบ่
แม่น
เออยังเข้าโรงเรียนอยู่ เนาะคือสิแม่นกดดันแล้วนี่เว้าคำตอบคำนี่ <laughs> ยิ้มหน้าฮักให้น้องเพิ่นเนาะเออเอาเนาะ บางที เนาะคนมาหลินมาเที่ยวก็สามารถมาหลินได้เด้อเนาะอยู่บ้าน
โดย
ดากม่วนนี่แหละเนาะเออกะม่วนสมชื่อได้เนาะ
จุเสือไหมไอ้ ย่อยจูเลย
ผู้สาวก็งามอีกเนาะบ้านเพิ่นบ้านก็งามผู้สาวก็งามเออ เนาะบ้านใหญ่เนาะบ้านเฮาเนาะจักหลังคาเฮือนพอ น่ะเออต้องในบ้านแล้วจังสิฮู้เนาะ
เจ็ด เจ็ดสิบสี่หลังคาเฮือน
เออ น่า แสดงว่าประชากรนี่ก็ค่อนข้างหลายอยู่เนาะ อืม เนาะอืมๆๆถือว่าเป็นบ้านใหญ่พอสมควรนะเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นนี้
จุนี่เลย มอนกระจายรถมาดังกระดอ มาจับ ละไมอ่ะ
น่าจะอยู่ใน
ออนแน่ออนคืนดีๆน่ะ
อ้อมแอมเทศบาลเมืองเนาะอ้อมแอมเทศบาลเมืองดักจึงได้เออ
จุจุ
แน่มาแล้วอันนี้
แล้วต่อแล้วงอนไอ้ดุมาช่วยมาจำมาต่ออ่ะ
<laughs> เนาะ
กระจายรถ
เอาสิไปไส น้องเพิ่นพุ่นเอาสิไปไส
อายโกบกตาบอกเป็นนวดทัดบอกเป็นนวด
เออ เนาะ
เหมาะเชิญไปอันปัญญาริ
ฮะ เอา <laughs> เอาน่ะ บ่แม่นวะ เออ น้องนี่ออกโรงเรียนแล้ว
ออกแล้ว
เออซื้อซื้อนั่นแหละน้องนะ
ซิมอน
ฮะ
มอน
ม่อน น้องมอนหรือม่อน
มอน
ฮะ
มอน
มอน <laughs> บ่ได้ยินเนาะ <laughs> เนาะผู้รู้ปะร้อยได้เนาะผู้สาวชนเผ่าเตียงเนาะแม่นบ่เฮาเว้าภาษาเตียงแม่นบ่ล่ะ เออ เนาะ อิหยังก็เขาเว้ากันเวลาผู้บ่าวบอกฮักผู้สาวนี่เขาเว้าแนวใดก็ คล้ายๆเอ้าผู้บ่าวเขาบอกว่าข้อยฮักเจ้านี่ว่าแนวใดเป็นภาษาเตียงเฮา ฮะ ว่าแนวใดก็ ฮะ เขาเขาว่าแนวใดก็ล่ะ <laughs>
เราอียังแปลกๆวะ
เนาะ เอาเฮียนหูภาษาหาหูเฮียนหูภาษาเจ้าเด้อ
เออตะวันไม่ใช่อาจจะ
เกอะอิหยังเกาะ เกอะอินใหม่บ่บ่แม่นน่ะ
บ่ อืม เออเออข่อยฮักเจ้าไปว่า เอาดอกก็ไม่
เออเอาดอกกะใหม่นะเนาะอ่าเนาะเวลาถามมาลินถามมาลินบ้านเมืองเพิ่นเด้อแต่เห็นผู้สาวถ้ามักผู้สาวเว้าเลย
แม่น
<laughs> อาดอกกะใหม่บัดนี้ <laughs> เออเนาะน้องก็เขินเลยเนาะเออ ฟังได้ เอาผู้สาวต่อยมาคุง <laughs> ระวังยางมันเข้าตาได้ล่ะ อึ๊บ
ย่างกันตวัดละมัด
อึ๊บโอ้ยเนาะ เออสิตามมาหุงบ่ เออ เนาะ อืมอืมอืม
อ่ะเจ๊ยองจ้า
ฮะ
จอกทงยางทำไมเจ๊ยองจ้ามาไล่เติ้นจะดอก
ไม่เจ้าคงยากอ่ะ
จอกทงยางทำไม
หมอนมึงมึงบอกเบิ่ง
เอาเนาะอยู่ไปอยู่มากอายเพิ่นก็ได้ข่อยก็ได้บัดมาก็เห็นอีกเฮือนหนึงหลังอยู่นี่ ต้องแวะเข้ามาเบิ่งนะ <laughs> เพราะว่ามันหาเบิ่งได้ยากเออแต่ว่าเฮือนหลังนี่เพิ่นจะเฮ็ดสูงนะเนาะเออ สูงเลย เห็นนี่ อยู่กับไผอยู่เฮือนนี่ <laughs> ผู้บ่าวเนาะ ผู้บ่าวอยู่เฮือนผู้เดียวเออนี่ตัวนี้ จะออกแบบใหม่นะเนาะจะสูงๆหน่อยหนึงหลังใหญ่ได้ตัวนี้ เออเนาะเออ นี่แหละเนาะเฮือนดังเดิมเนาะ ที่หาเบิ่งได้ยากแหละ โอ้หลังใหญ่เลยอยู่เนี่ย เนาะ รวมทั้งเบิดอยู่กันอยู่เฮือนนี่อยู่จักคนนี่นะอยู่เฮือนนี่
มัน เป็นร้อยแน่
ฮะเออบ่แล้วที่อยู่กันนี่จักคน
หลายคนอยู่
เนาะเอออยู่ในจะมีเขาคุ้ยนะจะเหมือดหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ จะห้อยไว้ ใน เพิ่นเฮ็ด อ่าขาคุ้ยในทุกๆปีแหละเพิ่นจะสะสมไว้แหละเวลาเจ็บป่วยบ่สบายแม่นบ่ เราจะแก้หีดโดยฆ่าสัตว์นะเนาะขาคุ้ยขางัวบ่เนาะอย่างนี้ เออแก่หีดแก่ข้องเนาะตามความเชื่อในแต่ละท้องถิ่นเนาะ นี่เออเห็นบ่นี่ เลี้ยงเลยทางเขานี่
หมดแฟน
โอ้นี่ แป้นนี่บักใหญ่เลยนี่
ผมใจ
โอ้เห็นหลายปีแห้งแล้วเฮือนนี่ ป้า แป้นบักใหญ่เลยพวก นี่ ถือว่าเป็นเฮือนดังเดิมแหละหลายปีแล้วนี่เนาะ หลายฝ่าหลายปีแล้วเฮือนดังเดิมแล้วนี่นะเออ เอออบ แถวนี้ส่วนหลายเขาจะใส่รถสิ่งนะ เนาะเออ นี่ สบายดีสบายดี แก่ไหมเนาะสไลด์ใหม่ไม่เห็นเพื่อน ใส่รถไถและแก่ นี่แหละ วิธีการของเพิ่นปลูกผักเนาะในช่วงฤดูหนาวหรือฤดูฝนนี่แหละเนาะจะใส่ผ้ายางเลยเนาะมุงเอา ป้องกันฝนเนาะถือว่าผัก ก็จะขึ้นปกติเลยนะถ้าเพิ่นใส่ผ้ายางกันฝนนี่ ถือว่ามีความรู้บ่ธรรมดาอยู่เนาะอ่า นี่ เก่งนะเนาะ เออ อันนี้เป็นผักสลัดเป็นผักกาดเนาะผักหอมบัว อืม
เจมดูลูกนั่นนั่น
เนาะ เออปลูกแล้วไปไปส่งขายอยู่ตลาดเนาะ
อยู่อยู่บ้านก็ให้ขายเฮ็ดให้พวกนักเรียน
เออโยงเฮียนเขาโรงเฮียนเพิ่นรับซื้อบ่
โดย
โอ้โรงเฮียนเพิ่นเลี้ยงข้าว
โอ้
เอ
เลี้ยงส่งโรงเรียน
อ เพิ่นจะปลูกส่งโรงเฮียนเนาะเพราะว่าอยู่โรงเฮียนเพิ่นจะมีอาหารเที่ยงให้กับเด็กน้อยเนาะเออเพราะว่าเป็นทุนของ
โดย
อ่าภาครัฐเพิ่นส่งเสริมให้ได้เนาะอ่า เนาะดีดีหลากหลายเนาะอ่า เนาะอันนี้เป็นอาชีพหนึ่งขายโลเท่าไหร่นี่พ่อ ผักนี่ขายโลจังได
โลสาวพัน
เออโลสามพันเนาะทุกทุกอย่างเลยบ่
นี่กำลังเฮ็ดปีนี้นี่
เออ
กำลังเฮ็ดปีนี้
เนาะโลสามพันนี่ผักอันนี้บ่
โดยโดยโดย
เออผักหอมป้อมนี่ก็สิต่างกันบ่
จักได้ลูกหอมปอมนี่
ต่าง
<laughs> สิแพงได้ผักหอมป้อมเนาะ
แพงกว่า
แม่นบ่
ไรโลนึง
จักพันผักหอมป้อม
เอาอลังนาอิมกระดออีสวนนะ
<laughs> เอาเอาเอาสิได้ไปปะเพิ่นก่อนได้บาดนี่ เอาข้อมูลเล็กๆน้อยๆเออโลสี่สิบพันเนาะหอมป้อมอืมอืมอืม
เออนักตะปาร์นี่ใครกัน
เอาเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเลาะลิ้นก่อนเออเอานี่แหละเป็นภาพบรรยากาศอยู่บ้านดากม่วนเนาะเออเอามาเบิ่งวิชาอาชีพ เนาะของ พี่น้องอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะอ่าแล้วก็วิถีชีวิตคนอยู่ในหมู่บ้านเนาะอ่าพาตามติดชีวิตน้องๆผู้แสกผู้สาวเนาะ อ่าอยู่แถวหมู่บ้านนี่ก็น่าฮักหลายน้องๆก็นะ